STGT-TEGH นะคะนำทัพกลุ่มยางพาราพุ่งรับสหรัฐจ่อขึ้นภาษีถุงมือยางนำเข้าจากประเทศจีนนะคะ แถมแรงหนุนกังวลอุปทานหายเหตุน้ำท่วม สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวสวนยางพารานะคะ ราคาหุ้นยางพารานะคะ เริ่มปรับตัวอย่างร้อนแรงนำโดย STGT นะคะ ปรับเพิ่มขึ้นกว่า ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ตามด้วย เอส ที เอ บวกกว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน เอ็น อี อาร์ บวกกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขณะที่ ที อี จี เอช บวกกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ ซึ่งนักวิเคราะห์บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชน ได้มีการประเมินนะคะ แรงหนุนจากกระแสข่าว ขึ้นภาษีนำเข้าถุงมือยางกับจีนนะคะ ก็คือเป็นประเด็นอยู่แล้วนะคะ จะปรับขึ้นภาษีถุงมือทางการแพทย์เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจะเพิ่มอัตราภาษีเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ และจะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หนุนแนวโน้มราคายางพาราและก็การขายถุงมือยางเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ ขณะที่มุมมองนักวิเคราะห์บริษัทหลักทรัพย์นะคะ ของ ฟินันเซียนะคะ ไซรัสจำกัดมหาชน เปิดเผยว่า STGT และก็ เอส ที เอ นะคะ มีข่าว ยู เอส นะคะ ขึ้นภาษีถุงมือยางทางการแพทย์นำเข้าจากจีนเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก่อนหน้านี้เดือนพฤษภาคมนะคะ สำนักงานตัวแทนการค้าสหรัฐนะคะ ได้ประกาศขึ้นภาษีเบื้องต้น สินค้านำเข้าจากจีนหลายรายการหนึ่งในนั้นก็คือถุงมือทางการแพทย์ศัลยกรรม จะขึ้นเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ สรุปเลยนะคะก็คือ ยู เอส ที อาร์ นะคะ ได้ประกาศตัวเลขขั้นสุดท้ายออกมาขึ้นภาษีเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ และจะขึ้นเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์ฝ่ายวิจัยการตลาดก็ว่าได้นะคะ เพราะปรับขึ้นแรงมากค่ะ โดยจีนนะคะมีส่วนแบ่งตลาดถุงมือทางการแพทย์นะคะ ราว แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสาม รองอันดับหนึ่งอย่าง มาเลเซียนะคะ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ และไทยอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นนะคะ มองข่าวนี้เป็นบวก เพราะว่าจีนคือคู่แข่งสำคัญของไทยและก็มาเลเซีย จากตัวเลขการนำเข้าของสหรัฐในพิกัด สี่ศูนย์หนึ่งห้า นะคะ ซึ่ง ถุงมือที่ใช้ทางการแพทย์อยู่ในรายการนี้พบว่าปี สองพันยี่สิบสาม สหรัฐมีการนำเข้ามาจากมาเลเซียมากที่สุดนะคะ โดยการขึ้นภาษีครั้งนี้จะทำให้ราคาการนำเข้าถุงยางถุงมือยางนะคะ จากจีนและสหรัฐปรับเพิ่มสูง จากปัจจุบัน สิบหกถึงสิบเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐต่อ หนึ่งพัน ชิ้น ถ้าขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็น ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ดอลลาร์สหรัฐ และถ้าเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะขึ้น สามสิบสองถึงสามสิบสี่ ดอลลาร์สหรัฐนั่นเองค่ะ